คุณคิดว่าเดี๋ยวฉันจะแก้แค้นมันในขณะที่คุณคิดว่าจะแก้แค้นมันตัวคุณเองก็ไม่ได้รับพระพร และในขณะที่คุณคิดว่าคุณจะแก้แค้นมันคุณเปิดประตูอย่างกว้างขวางให้มารเข้ามาแก้แค้นคุณ คนที่คิดจะแก้แค้นคนอื่นมักจะตายก่อนคนที่ถูกแก้แค้น เอเมน และเชื่อไหมว่าคนที่ถูกแก้แค้นเนี่ย บางทีสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ยเกิดไปแล้วมันก็ยังไม่สามารถลบบาดแผลที่เกิดขึ้นกับตัวคนที่ถูกกระทำได้ ดีที่สุดมอบให้กับพระเจ้าแล้วจะไปมีส่วนร่วมอะไรอีกให้พระเจ้าจัดการของพระองค์เองแล้วดำเนินในความรักแล้วคุณจะถูกพลิกฟื้นสภาพขึ้นมาใหม่ นอกเหนือจากให้เราดำเนินในความรักแล้วสิ่งที่มาอันดับแรกคือคุณต้องวางใจในพระนามของพระองค์ด้วย หลายคนในโลกนี้ไม่รู้จักพระนามของพระเยซู ปฏิเสธพระนามของพระเยซูไม่ว่าเขาจะดำเนินในความรักมากขนาดไหนพระเจ้าก็ไม่สามารถตอบอะไรเขาได้ มันต้องรวมกันด้วย วางใจในพระนาม วันนี้เวลาคุณทานอาหาร คุณอธิษฐานขอพระเจ้าชำระอาหารคุณวางใจไหมว่าในพระนามของพระเยซูคริสต์อาหารมื้อนี้ต่อให้มันมีพิษคุณกินไปก็จะไม่เป็นอันตราย ไม่ว่าคุณกินเข้าไปแล้วคุณก็ยังจะมีอายุยืนอยู่เหมือนเดิม หลายคนนะครับกังวลอยู่ตลอดเวลาเวลากินอาหาร ฉันจะตายหรือเปล่า ฉันคงต้องตายไวแน่ๆ ฉันคงจะตายมั้ง แล้วมันจะเป็นตามนั้นพยายามไปหาหมอที่โรงพยาบาลช่วยตรวจหน่อยฉันว่าฉันมีอะไรบางอย่างหมอตรวจเสร็จ ขอตรวจอีกทีหน่อย ฉันว่ามันมีนะ จำได้ไหมพระเยซูตรัสว่า จงขอแล้วจะได้ จงแสวงหาแล้วจะ พบ รอบแรกหมอดูละเอียดไม่มีอะไร มันไม่สะใจไปตรวจดูอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง จงแสวงหาแล้วจะ พบ ถ้าคุณอยู่ด้วยความกลัวคุณไม่วางใจในพระนามของพระเยซูที่จะเป็นเกราะรอบด้านให้กับคุณทั้งด้านอาหารทั้งด้านการดำเนินชีวิตทั้งด้านการเงินทั้งด้านอะไรก็ตาม คุณพลาด คุณขอสิ่งใดคุณก็ไม่ได้ สิ่งนั้น เห็นไหม คุณเห็นความสำคัญของพระนามแล้วหรือยัง ถ้าไม่มีพระนามคุณก็ไม่ได้รับการยกบาปคุณไม่ได้รับความรอดคุณไม่มีชีวิตนิรันดร์คุณไม่มีชีวิตอย่างที่พระเจ้ามี เอเมน คุณจะพลาดจากสิ่งดีๆคุณจะขอสิ่งใดคุณก็ไม่ได้สิ่งนั้น แล้วรู้ไหมว่าเมื่อคุณจะสรรเสริญพระเจ้ายังต้องอาศัยพระนามนะครับเปิดดูในฮีบรูด้วยกัน ฮีบรูบทที่13ข้อที่15ฮีบรูบทที่13ข้อ15เหตุฉะนั้นให้เราถวายคำสรรเสริญเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้าตลอดไป รู้ไหมว่า ในทุกวันนี้ คนทั่วโลก กำลังนมัสการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ข้างบนอยู่ บางคนก็เรียกสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นว่าพระเจ้า บางคนก็เลยเหมาว่าพระเจ้าคือองค์เดียวแหละแล้วแต่จะเรียกกันกี่ชื่อก็ตาม บางคนก็อ้างถึงพระเจ้าของเราด้วยซ้ำไป แต่คุณไม่สามารถที่จะถวายการสรรเสริญพระเจ้าได้อย่างถูกต้อง โดยปราศจากพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ เหตุฉะนั้นให้เราถวายคำสรรเสริญเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้าตลอดไปโดยทางพระองค์นั้น คือคำกล่าวยอมรับเชื่อพระนามของพระองค์ทุกครั้งที่คุณกล่าวพระนามขององค์พระเยซูคริสต์คุณกำลังถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้า วันนี้มีคนมากมายกำลังคุกเข่า กราบไหว้สิ่งที่เขาเรียกว่าพระเจ้า แต่สิ่งที่เขากำลังกระทำอยู่นั้นไปไม่ถึงพระเจ้าของเรา เพราะเขาไม่เชื่อและวางใจในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ตราบใดก็ตามที่คำว่าเยซูไม่ได้หมายถึงพระคริสต์ไม่ได้หมายถึงพระบุตรไม่ได้หมายถึงพระผู้ช่วยให้รอด ไม่ได้หมายถึงพระเจ้า คำคำนั้น ไม่สามารถช่วยอะไรเขาได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คำว่าเยซูรวมคำว่าพระบุตรของพระเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้า คำคำนั้นแหละที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณใหม่ เอเมน เราได้เห็นความสำคัญของพระนามแล้วหรือยังครับ ทราบหรือไม่ว่าในนามนั้นมีสิทธิอำนาจที่ยิ่งใหญ่อยู่ข้างใน รู้ไหมชื่อของคนเนี่ยมันมีอำนาจเหมือนกันนะ <laughs> จำได้ไหมตอนที่พวกเขาจะมาจับพระเยซู แล้วก็ยูดาส ก็ขายพระองค์ แล้ว ก็พาคนมาจับพระองค์ แล้วมีคนเดินเข้ามาถามว่า เยซูอยู่ไหน พระเยซูตรัสว่าเราคือผู้นั้น ทันทีที่พระองค์ตรัสว่าพระองค์คือพระเยซูนั่นเองเกิดอะไรขึ้นฤทธิเดชของพระเจ้าเทลงมาทหารทั้งกองล้มลงไปนอนกับพื้น และคุณไม่ต้องแปลกใจนะครับบางครั้งทำไมเวลาเราวางมือและเรากล่าว ในพระนามพระเยซูคนล้มลงไปนอนกับพื้น เพราะมีฤทธิเดชอำนาจมีสิทธิอำนาจที่ยิ่งใหญ่อยู่ในพระนามนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูด้วยกันนะครับในฟิลิปปีบทที่2ข้อ9และ10ฟิลิปปีบทที่2ข้อ9และ10วันนี้จดเยอะ วันนี้ปีใหม่แล้ว เป็นปีที่เราจะต้องตั้งใจที่จะจดให้มากขึ้น แล้วสิ่งเหล่านี้เมื่อคุณกลับบ้านคุณไปเปิดทบทวน จะเป็นสิ่งที่จะสอนคุณต่อด้วย เหตุฉะนั้นพระเจ้าจึงได้ทรงยกพระองค์ขึ้นอย่างสูง ยกพระเยซูนะครับ และได้ประทานพระนามเหนือนามทั้งปวงให้แก่พระองค์พระนามของพระเยซูเป็นนามที่อยู่เหนือนามทั้งปวง เพื่อเพราะพระนามนั้นทุกเข่าในสวรรค์ที่แผ่นดินโลกใต้พื้นแผ่นดินโลกจะคุกลงกราบพระเยซู ผมมีคำถามนะครับ พระนามของพระเยซูยิ่งใหญ่ ที่ไหนบ้าง พระคัมภีร์บอกว่าในสวรรค์บนแผ่นดินโลกและใต้แผ่นดินโลกอะไรก็ตามที่อยู่บนท้องฟ้า อยู่บนโลกและใต้แผ่นดินโลกนั้นอยู่ใต้อำนาจของพระเยซูเพราะเมื่อเรากล่าวพระนามนั้นทุกสิ่งที่ได้ยินต้องคุกเข่าลง พระนามของพระองค์อยู่เหนือนามทั้งปวงผมถามว่ามะเร็งเป็นนามไหม นามแปลว่าอะไรครับ นามแปลว่าชื่อมะเร็งเป็นชื่อไหมเป็นชื่อของโรคไหม เมื่อเราใช้พระนามของพระเยซูมะเร็งต้องฟังไหม มันต้องกราบลง เราสั่งให้มันไปมันก็ต้องไปเห็นไหมแต่อย่าไปสั่งให้มันมานะ จำได้ไหมว่าในร้อย พระเยซูประทับใจความเชื่อของนายร้อยมากนายร้อยบอกข้าพระองค์เป็นคนที่อยู่ใต้สิทธิอำนาจอยู่ใต้วินัยทหารหรืออยู่ใต้สิทธิอำนาจเมื่อข้าพเจ้าสั่งบ่าวของข้าพเจ้าให้ไปเขาก็ไปสั่งให้มาเขาก็มาสั่งให้ทำสิ่งนั้นเขาก็ทำ เขารู้เคล็ดลับของสิทธิอำนาจที่อยู่ในคำพูด และเขาเชื่อว่าถ้าพระเยซูตรัสเท่านั้น บ่าวของเขาก็หาย เพราะเมื่อพระเยซูสั่งโรคต้องสยบลงกราบแล้วทำตาม คุณเชื่อไหมว่าคุณวางมือให้กับตัวเอง แล้วคุณสั่งว่าในพระนามของพระเยซูอาการปวดท้องอาการปวดหัวอาการปวดฟัน จงออกไปคุณเชื่อไหมว่าทันทีที่มันได้ยินพระนามของพระเยซูมันคุกเข่าลงกราบก่อน กราบอย่างงามๆหลังจากที่มันกราบอย่างงามๆแล้วมันรีบหนีไปด้วยความกลัว นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมคุณวางมือแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่คือสาเหตุที่คุณสั่งแล้วสั่งอีกไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเพราะคุณไม่เห็นความสำคัญของพระนาม คุณไม่เห็นสิทธิอำนาจที่อยู่ในพระนามของพระองค์ แต่วันนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปหมดเอเมน มัทธิวบทที่28ข้อที่18มัทธิวบทที่28ข้อที่18พระเยซูจึงเสด็จเข้ามาใกล้แล้วตรัสกับเขาว่า ฤทธานุภาพทั้งสิ้น ในฉบับกรีกนะครับคำว่าฤทธานุภาพตรงนี้หมายถึงสิทธิอำนาจ มันมีความแตกต่างระหว่างฤทธิ์ กับสิทธิ์ ฤทธิ์นี้หมายถึงพลัง สิทธิหมายถึง สิ่งที่เป็นของเรา และมีพลังอยู่เบื้องหลัง ผมขอยกตัวอย่างนะครับ คุณเคยเห็นตำรวจไหม ที่เขาโบกดัก10 ล้อกันอยู่ ตำรวจพวกนี้ต้องโตอ้วนเป็นนักกล้ามนะ คุณเคยเห็นตำรวจชุดตำรวจไหม รัดติ้ว เอวคอด ผมเชื่อนะบางทีรถบรรทุกวิ่งผ่านตัวเขาแทบปลิวอ่ะ แต่ทันทีที่ตำรวจแห้งๆเหล่านี้ยกมือขึ้นรถ10 ล้อต้องหยุด ถ้าเขายกออกไป2 เลนแบบนี้เชื่อไหมที่มันวิ่งมา2 เลนต้องหยุดทั้ง2 เลน ไม่สนใจว่ารถบรรทุกมันจะมีฤทธิ์ขนาดไหนหรือมีพลังกี่